สวัสดีครับ ไอเสมมาแล้วครับผมนะอยากได้รถอย่างบอกไอเสมครับเดี๋ยวไอเสมจัดให้นะซอยทุกคันดันทุกเขตรับรถแน่นอนนะมื้อนี้กับพบกับดารานักแสดงนะคนใหม่คนนี้พระเอกเป็นพระเอกนะพ่อครับ
จ่าเข้มรถซิ่งสวัสดีครับ มาวันนี้อาศัยกระแสคนดังหน่อยนะครับเพราะว่านะอยู่หลังบ้านหากินไม่ได้วันนี้
กิน
ขอกระเสือกกระสนขึ้นมาหน่อยนะฮะ
โอ้คืออะไร
โอ้
ไม่ได้มีผู้ใดพูดจากไอ้เสมแล้วพูดแต่จาก
<laughs>
ใช่จ่าเข้มรถซิ่งเลยครับ
เฮ้ยมันได้ฮะโอ้ยแล้วก็อยู่ด้วยกันนะฮะทีมงานเดียวกันนะครับผมวันนี้มากับเสี่ยเสมนะ
ไม่ธรรมดา
เป็นไง
ฮะ
อะไร
มาทั้งทีมันต้องพิเศษ พิเศษใส่ไข่2 ฟอง
น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
กล้วยทอดอีก2 ถุง
โอ้ยนะ อะไร
เปิดโปเปิดโป
โอ้ไปโป้
นะเปิดโปแห้งนะสีสงกรานต์แล้ว
มีทองไปฝากแม่หรือยังจ๊ะ
ออกรถวันนี้นะแถมทองคำทันทีนะมูลค่า
10,000 บาท
โอ้โห
เอาไปเลย
เอาไปเลยนะแค่โอนจองรถ
นะฮะ
1,000 บาทก็เอารับสร้อยคอทองคำมูลค่า 10,000 บาท
นะครับ
เอาไปฝากเมีย
ฝากแม่
ฝากแม่
น้องเมีย
ฝากน้องเมีย
<laughs> มันจะมีเรื่องนะน้องเมียนี่นะ
ก็ไม่ต้องให้เมียรู้ก็ฝากน้องเมียก็รับหลังเอา
แอบ รับเอา
รับหลังเอา
เราชี้ช่องทางแล้ว
โอ้ยบางคนจะสงสัยว่าเมื่อบ้านสงกรานต์ปัดโธ
เฮ้ย
มึงได้ทั้งรถขับมีทั้งทองใส่
แล้วแต่นะจะให้เมียให้ใครก็แล้วแต่เลยนะฮะไม่ยาก
ไม่ยากอาทิโชคชั้นที่หนึ่ง
นะครับ
ยังไม่พอครับ
ยังไม่พอ
โชคชั้นที่สองรับทันที ช่วยผ่อนอีกเดือนละ
2,000 บาท 6 งวด
6 งวด โชคชั้นที่สาม
นะ ดอกเบี้ยพิเศษ
ดอกเบี้ยพิเศษนะโชคชั้นที่สี่
รวมจับแจกมอเตอร์ไซค์1 คัน
โอ้โหเอาไปเลยครับพี่น้อง
นะโปรแบบเละมากเดี๋ยวแถมตะบี้ตะบันแถมนะฮะ ใครไม่แถมเราแถม
เละ เละตุ้มเป๊ะมัดรวมกันมาเลย
ครับ ใครไม่เอาก็จะให้ นะวันนี้มาพร้อมกับรถ1คันนะเป็น
มามือนี้พ่อกับรถอย่างการเข้ม
Honda Brio 5 ประตู สีขาว ปี 2012 ตัว V
ออโต้นะ
ออโต้
ไฟฟ้า
กับราคา
มา
200,000
ราคาเปิดจะถึงเลยต้องว้าวเปิดราคาขายเพียงแค่
265,000 บาท
และที่สำคัญครับอยากให้พ่อแม่มีน้องมีรถใส่ผ่อนถึกๆแล้วก็ใส่เงินดาวออกหน่อยๆครับ
ครับ
วันนี้เปิดโปรใส่เงินดาวออกรถเพียงแค่
999 บาท
โอ้โหเอาไปเลย
นะ
นะแล้วที่สำคัญครับให้ผ่อนถึกๆ6 งวดแรกเอาไปผ่อนเพียงแค่
3,000 กับอีก100 บาทโอ้โห
ย้ำ6 งวดแรกเอาไปผ่อนเพียงแค่
3,000 กับอีก100 บาทจ้ะ
หลังจากนั้นค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
5,100 บาทนะ
ไป
ผ่อนสบายสบาย
สบายกระเป๋า
รายได้10,000 กว่าบาทออกได้เลยคันนี้
เงินเดือน 9,000 ก็ซื้อได้
เอาหมื่นนึงเอาหมื่นนึงอย่า9,000เอาหมื่นดีกว่า
<laughs> 10,000ก็ซื้อได้มา
มาบีโอ
เบิ้งสภาพเบิ้งสภาพเบิ้งสภาพ
ปาด
เห็นไหม
นะ
ไฟเหลืองหน่อยนึงขัดได้ป่ะจ๊ะ
คัดเด้นะครับเดี๋ยวให้พนักงานเราเอาเครื่องขัดมีเคลือบเงาให้เลยให้ปิ๊กเลย
ขัดแล้วเคลือบแก้วให้เลย
นะ รถมือสองก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับจะให้เหมือนป้ายแดงมันก็ไม่ใช่นะครับรถปี12นะไม่ใช่ปี2020จะได้ใหม่ๆนะเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับนะ
ดูแลให้เดี๋ยวขัดให้ว้าวเลย
ปิ๊บเลยนะครับ
ขัดให้ใสอะขัดเหมือนดากขัดให้ขัดดากเมีย
นะ อันนี้แม็กไม้บอช่างเสียมแม็กไม้บอเนี่ย
ขัดเหมือนดากเมียที่บ้านนะ
ฮะ
ล้อไหม
รอไม้
PE 37ยางไหมบ้อม
ครับผม ยางไม้
เกียวโต้นะเกียวโต้
ออโต้นะฮะ
โอ้ ยภายในบ่อหนังพร้อม
สวยสวยสวย
โอ้เป็นงามเทละ
ราคาดูดิเด้นะ
เดี๋ยวจะไฟฟ้าซี่ขางนะจ๊ะ
ไฟฟ้าไอตัวแผงเป็นสีน้ำตาลด้วยสวยๆเลยแล้วข้างในก็สีน้ำตาลใช่ไหมเต็ม
บอลมือหมุนนะ ไม่อยู่200,000บ่หลายนะครับพี่น้องกำลังดี
นะ ยังดี
ตามสภาพการใช้งานพี่น้องแต่ว่าเครื่องโอเคนะ
ครับผมไป
บอดี้รถเดิมพวกนงพวกน็อตพวกนี้
สวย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 
งามหมดละบ่มีการถอด
นะ นี่
นี่เม็ดองเม็ดอาร์สวยเดิมทุกจุด
เดิมกิฟเลยนะครับไม่มีการเฉียวไม่มีการชนนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตะแคงลงน้ำไฟไหม้ไม่มี
ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งนะเปลี่ยนเล่มหรือว่าเล่มสมรุตก็รับประกันให้ว่าบ่มีหมองนี้ไม่แน่นอน
รับ แจ้ง นะ ถ้าตรวจสอบเจอครับรับซื้อคืนนะทุกกรณี
แล้วก็เดี๋ยวจ่าเข้มเสียค่าเสียใจให้อีก
อะไร
เบียร์
เบียร์อีกแล้ว เบียร์มาแล้ว
<laughs> เปิดดักกันเลยว่าจ่า
เปิดยังไงเดี๋ยวนี้
งามพี่น้อง FC ที่รับชมอยู่ทางบ้านทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel นะสามารถซื้อได้ทั่วประเทศไทยเด้อไม่ต้องห่วง
ตัวนี้พิเศษนะฮะกระจกอะไรนะประตูหลังจะเป็นกระจกทั้งอันเลยนะครับ
ตัวนี้เป็น5ประตู
ใช้งานก็ระวังหน่อยนะฮะตัวนี้นะ
แต่งขึ้นนะผมวีโอ
ยางกระหลงยางไหลมีครบนะฮะ
คู่มือบอกแม่แรงอย่างอะไรมีครบ
ครบนะครับนะ
รับประกันบ่มีการติดแก๊สมา
บอมีปั๊บโอ้โห
โอ้โห
รุ่นอะไรไม่รู้กระจกเต็มหลังเลยนะเต็มบาร์เลยนี่ด้านหลังเป็นไฟฟ้านะตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัว
<laughs>
S มันจะเป็นมือหมุนใช่ไหมอันนี้ตัว
อัน
V
นี้ไฟ V ไฟฟ้าเบิด
เป็นไฟฟ้านะครับตะคงตะเข็บก็เหมือนเดิมนะครับสวยๆเรื่องกิฟสวยเลยนะครับรับประกันให้เลยนะ
เม็ดอุงเม็ดอาร์เดิมเบิดครับพี่น้อง
สวยกันนี้ก็
เบาะหุ้มหนังมาใหม่
ไม่มีแล้ว ฮะบอกผู้ใหม่
โคตรหล่อนะหล่อกว่าไอเสียไม่มีอีกแล้ว เบิ้งของเครื่องนะจ๊ะเบิ้งของเครื่องเนี่ย งามอยู่เลยพี่น้องเด้อ นะ พ่อแม่พี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านนะทั้งเหนืออีสานกลางใต้ก็ซื้อได้ทั่วประเทศไทยแหละครับว่าต้องห่วงเด้อ
โอ้ย
มีบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านในฟรี
นะ วันมารับรถก็ไม่ต้องมานะ
บ่ต้องมาพร้อมนอนเป๋
เขาไปส่งนะฮะ
เอาไปส่ง
ส่งตำแหน่งมาเลย
<laughs>
นะกดปึ๊กมาเลยเดี๋ยวพนักงานไปถึงร้านถึงบ้านเลยนะอยู่ป่าอ้อยกระส่งป่ามันกระส่งนะ
ก็ เถียงนาน้อย
ไปส่งหมด
รีสอร์ท
ไปโอ้ยรีสอร์ทไม่ได้รีสอร์ทนี่ไม่ใช่ละ เจ้าของรีสอร์ทซื้อ นะหรือเปิดรีสอร์ทนั้นก็ได้แล้วแต่นะนี่ห้องเครื่องพี่ กิฟนะ คันหน้าเดิมน็อตไม่เคยขยับไม่เคยแกะนะครับ
เดิม
นะครับ
เครื่องนิ่งดีหมดอะติ๊กกุ้งติ๊กโก้เดิมหมดอะ
นะซีทูนะ
ติ๊กเกอร์อยู่ครบเด้อพี่น้องเด้อ
สวยเลย อันนี้เราเอาเก็บใส่ให้นะ
บ่ศอกบ่ส้น
บอมี่นี่ตะเกียบเดิมนี่เห็นไหมนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบไหมเสียม
ครับติ๊กเกอร์อยู่ครบ
อยู่ครบเลยอยู่ครบเลยไม่มีแบบว่าเฮ้ยมันทำไมเม็ดอาร์คหายนี่เป็นไง
กระส้นมากนะครับเม็ดอาร์คหาย
แบบ
อันนี้เป็นคาเม็ดอาร์คเดิมก็แสดงว่าบ่ส้น งาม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  หนาซื้อใส่ครับพี่น้อง
ผ่อนถึก
เล็กๆ
เล็กๆนะ
เล็กๆกระทัดรัดตะแคงท่าไหนก็ได้
แต่แค่ไงนะ
ตะแคงซอยท่าไหนก็ได้เข้าซอย
เข้าซอยมันเล็กมันเข้าได้ทุกที่นะครับตรงไหนมีทางก็ไปได้นะ ใครขับรถไม่แข็งคันนี้เลยนะเพราะว่าช่วงสั้นมากนะครับ
ช่วงสั้น
เวลาเข้าซองก็เข้าง่ายหน่อย
ใช่
ไม่เหมือนกระบะจะยาวใช่ไหม
ใช่แต่ช่วงสั้นแต่ต้องขยันซอยหน่อยนะ
ซอยยึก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 
คนละเรื่องกับรถเลยทีนี้ อ้าวเปิดราคาขายได้จ่าเข้ม
วันนี้ขายราคาเพียงแค่
เปิดราคาขายเพียงแค่
265,000 บาทจ้ะ
และที่สำคัญใส่เงินดาวเอารถเพียงแค่
999 บาท
6 งวดแรกเอาไปผ่อนซัมนี่
3,100 บาท
หลังจากนั้นไปผ่อนราคาอยู่ที่
5,100 บาท
นะจองในโปรโมชั่น 1-7 เมษายนนี้เท่านั้น
เฮามีโปรพิเศษ
นะโปรพิเศษจัดงานครับพี่น้อง
นะ แถมให้เลย
นะ โปรโมชั่นจาก SCC Motor จัดให้นะจองวันนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
น้ำมันเต็มถัง
ฟรี
ภาษีพรบ
ฟรี
แม็กใหม่ยางใหม่
ฟรี
เซ็นสัญญาถึงบ้าน
ฟรี
ส่งรถถึงบ้าน
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายของเครื่อง
ฟรี
ถ่ายของเหลว
ฟรี
เฟรมติดรอบคัน
ฟรี
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W สามารถ
1 ปี
จ่ายค่างวดให้อีกเดือนละ
2,000 บาท
6 งวด
6 งวด
แล้วก็แจกอีกทันที 1-7 เมษายนนี้เท่านั้นทองคำมูลค่า
10,000 บาท
โอ้โห
ตะโกนทำไมเนี่ยแม่ไม่ก็มี แล้วก็บอกเจ็บคอเจ็บคอ
มันไม่เล้าใจเลย
โอ้นะฮะ
มาฝาก FC นะครับจ้า
นะครับฝาก FC ติดตามด้วยนะครับผมนะท่านที่ดูคลิปนี้ดูวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหากมีเพื่อนนะครับมาซื้อแล้วบอกว่านะครับรู้จักคลิปนี้จากที่ท่านแชร์มาท่านรับค่าแนะนำทางการตลาดเลย 3,000 บาทนะฮะ
แชร์เด้อแชร์เด้อรับ 3,000 เด้อ
ฝากแชร์ด้วยนะครับผมท่านไม่ต้องทำอะไรกดปุ่มแชร์จึ๊กเดียวนะครับผมนะเฮ้ยผมรู้จักจากพี่แชร์มาเอาไปเลย 3,000 นะครับ
มีมูมาจองกันมาจ้ะ
อยู่บ้านก็ได้เลย
โอ้โหนอนตีลังกา
3,000ได้ค่า
นอนตีลังกากระดิกขากดแชร์ไป
เบียร์เลย 3,000 เนี่ยฮะได้ค่าน้ำมันด้วยนะครับโอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับอยากได้คันไหนก็ฝากติดตามหน้านะครับทาง YouTube หน้าเพจ Facebook นะครับมีหลายช่องทางเลยนะครับ
โอเค BO ออโต้ปี 12 999 รับรถ
ผ่อน
ส่งทั่วไทย
ฟรีไป
เจ้า
เดี๋ยว